พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะคะก็เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญและปปช.ฟ้องร้องสส สว และคณะรัฐมนตรีจำนวน สี่ร้อยสิบหก คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับหลักการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวว่าในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ทางกลุ่มพันธมิตรจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญผ่านอัยการสูงสุดในเวลา เก้า นาฬิกาเพื่อฟ้องร้องสส สว และคณะรัฐมนตรีจำนวน สี่ร้อยสิบหก คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับหลักการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบจากนั้นนะคะเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจะยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อเอาผิดอีกทางหนึ่งด้วยทั้งนี้ค่ะอาจจะมีการฟ้องร้องในคดีอาญาเพิ่มเติมแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลซึ่งในส่วนขั้นตอนศาลรัฐธรรมนูญหากวินิจฉัยว่ามีความผิดจริงอนาคตก็อาจจะมีการยุบพรรคการเมืองและตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรคอีก ห้า ปี ขณะที่พลตรีจำลองศรีเมืองแกนนำพันธมิตรระบุว่าแกนนำและกลุ่มพันธมิตรไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่บริเวณหน้าสโมสรทหารบกแต่เห็นว่าเป็นสิทธิทางการเมืองที่ประชาชนสามารถทำได้ค่ะ